สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัคร Apple ID กันค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยมี Apple ID มาก่อนนะคะหรือว่า Apple ID หายนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูวิธีสมัครกันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครพร้อมที่จะสมัคร Apple ID กันแล้วนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วมาสมัครตามพร้อมกันกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยก็สำหรับใครนะคะที่จะสมัคร Apple ID นะคะอันดับแรกเนี่ยให้เราเนี่ยเข้าไปที่ตัวตั้งค่าได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วนะให้เราเนี่ยกดไปที่ลงชื่อเข้าใช้นะคะ iPhone ของคุณตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเขานะคะจะมีเขียนอยู่ค่ะว่าไม่มี Apple ID นะคะหรือลืมไปหรือไม่นะคะก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็กดที่คำว่าสร้าง Apple ID ค่ะทุกคน หลังจากที่เรานะคะกดสร้าง Apple ID ไปเรียบร้อยแล้วนะคะในหน้านี้เนี่ยก็จะให้เรานะคะใส่ชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเราค่ะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ข้อมูลในหน้านี้ไปได้เลยนะคะหลังจากที่เรานะคะใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดถัดไปแล้วนะคะเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยใส่ที่อยู่อีเมลค่ะเพื่อนๆเนี่ยก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปได้เลยนั่นเองค่ะหลังจากที่เรานะคะใส่อีเมลเรียบร้อยนะคะก็กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะพอเรากดถัดไปแล้วนะคะเขาเนี่ยจะให้เรานะคะทำการตั้งรหัสผ่านนะคะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านค่ะซึ่งการยืนยันรหัสผ่านนะคะนั่นก็คือใส่ข้อมูลเดียวนะคะกับรหัสด้านบนนั่นเองนะคะเพื่อเป็นการยืนยัน2รอบนั่นเองนะโดยรหัสผ่านที่เราตั้งนะคะทุกคนนะจะต้องเป็นรหัสผ่านนะคะที่มีอักขระอย่างน้อยนะคะ8ตัวด้วยกันนะโดยจะต้องประกอบไปด้วยตัวเลขนะคะตัวอักษรนะคะตัวพิมพ์ใหญ่นะคะและอักษรตัวพิมพ์เล็กนะคะเพื่อนๆนะก็ตั้งรหัสผ่านของตัวเองกันได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะทำการตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็กดคำว่าถัดไปด้านบนได้เลยค่ะหลังจากที่เรากดถัดไปแล้วนะคะทุกคนนะเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยใส่หมายเลขมือถือนะคะเพื่อนๆนะอันนี้เนี่ยก็ให้เราเนี่ยใส่หมายเลขมือถือของเราให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะหลังจากที่เรานะคะใส่เบอร์มือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็กดคำว่าถัดไปด้านบนต่อได้เลยค่ะหลังจากที่เรากดถัดไปแล้วนะคะเขาเนี่ยก็จะส่ง SMS นะคะมาให้ที่เบอร์เราค่ะเพื่อเป็นการยืนยันนะและนี่เลยนะคะเขาเนี่ยก็จะมีข้อกำหนดนะคะแล้วก็เงื่อนไขค่ะทุกคนก็ให้เราเนี่ยอ่านข้อกำหนดเงื่อนไขให้เรียบร้อยนะหลังจากนั้นนะคะกดคำว่ายอมรับได้เลยค่ะนี่นะคะแล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยทำการยืนยันการยอมรับอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็กดคำว่ายอมรับไปได้เลยนะคะทุกคนนี่นะคะพอเรากดยอมรับไปแล้วนะคะเขาก็จะขึ้นแล้วนะคะว่ากำลังลงชื่อเข้าใช้ iCloud นะคะเพื่อนๆนะเท่านี้นะคะเราก็รอนะคะให้เขาเนี่ยทำการดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยทำการป้อนรหัสนะคะเข้าใช้งาน iPhone ค่ะ ก็คือเวลารหัสที่เพื่อนๆเปิดเครื่องอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันความปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ใส่รหัสของตัวเองเข้าไปได้เลยค่ะ และนี่นะคะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านี้นะคะเราเนี่ยก็จะได้ Apple ID ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าวิธีการสมัครใช้งาน Apple ID นะคะง่ายมากๆเลยนะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการสมัคร Apple ID แบบง่ายๆนะคะที่พลอยเอามาฝากกันนะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ของพลอยในวันนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ที่สำคัญตอนนี้นะคะเรามีช่องทางโซเชียลให้เพื่อนๆติดตามกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ Facebook YouTube นะคะ IG นะคะ TikTok หรือว่า Lemon เองนะคะสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะในชื่อว่า Alochar Channel นั่นเองค่ะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย